วันนี้พามาตั้งค่า eWallet ในระบบของ Healy กันครับ อย่างที่ทุกคนทราบนะว่าระบบ Healy เนี่ยคิดด้วย สมองของ ทางอะไรนะเยอรมันนะเขาเป็นคนคิดซับซ้อนนะครับ เพราะนั้นระบบเนี่ยมันก็เป็นขั้นเป็นตอนแล้วมีความคิดที่ซับซ้อน เราต้องค่อยๆทำไปทีละ step step นะครับทำเหมือนผมเด๊ะๆเลยเดี๋ยวจะได้นะ ก็ขั้นแรกเนี่ยเราจะตั้งค่า eWallet เราก็ไปที่ my.healy.world นะครับ เพื่อที่จะเข้าระบบหลังบ้านของเราเองนะผมเข้ามาละเนี่ยมันจะเขียนว่า back office นะครับ ที่หน้านี้ ให้เราไปที่มุมบนขวา นะครับ มุมบนขวานะ ตรงนี้ แล้วก็คลิกเข้าไปเลยครับ คลิกเข้าไปเลย เพื่อที่เข้าระบบโปรไฟล์ของเราผมลองคลิกให้ดูนะ คลิกให้ดูเนี่ย มันจะขึ้นมานี้เราเลือก edit profile นะครับ เลือก edit profile พอคลิกเข้าไปที่ edit profile แล้วจะไปที่หน้าจอนี้ครับ หน้าจอนี้ อันนี้คือ user profile ของผมนะครับ นะมันจะมี profile มี contact info มี financial info ให้เราคลิกที่ financial info ครับ คลิกเลยปุ๊บ อ้าวล่ะ หน้านี้จะเป็นอย่างนี้เนาะ มันจะบอกว่า วิธีจ่ายเงินเป็น iPayout ซึ่งเป็นระบบ eWallet นะ เป็นชื่อของ eWallet เขา และข้างล่าง iPayout เนี่ยจะมี click to open นะครับ ก็คือให้เปิดระบบเนาะ ทีนี้ บางคนที่ในหน้าจอนี้ ไม่มีขึ้น แผงเนี้ยนะครับ ไม่มีขึ้นแผงนี้ นะ ไม่มีขึ้นแผงนี้ แปลว่าเรายังไม่ได้ไป activate eWallet ในอีเมลครับ คือทุกๆครั้งที่ไม่ใช่ทุกๆครั้ง เมื่อเราสมัคร Account ของ Healy เนาะ เพื่อที่จะซื้อของใช่ไหมเพื่อที่เป็น user เนาะ เขาจะส่งอีเมล eWallet มาให้เราด้วย สภาพอีเมลเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผม back ให้ดู คือเราเข้า Gmail ของเราอะนะครับ แล้วไป search ตรงนี้ฮะ search คำว่า eWallet ครับ อย่าไป search Healy นะ อย่าไป search ว่า eWallet Healy อะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่เจอนะสองคำนี้ผม search แล้ว มันไม่เจอ ต้อง search ด้วย eWallet เฉยๆ นะ พอ search ด้วย eWallet เฉยๆ มันจะขึ้นมาเยอะเลย ให้เราดูอันแรกสุดครับ หรือว่าอันที่มีดาวเนี่ย นะอันที่มีเครื่องหมายสำคัญเนี่ยนะฮะ กดเข้าไปครับ กดเข้าไป อันนี้มันจะบอกว่า eWallet support แล้วก็วงเล็บว่า Healy US Global eWallet นะครับ เราก็อ่านฮะ อ่าน มันก็จะมีชื่อเรามีรหัสเราอะไรเงี้ย แล้วก็มีลิงก์อันนึงเขียนว่า activate ครับผม พร้อมกับให้ username และ password เรามา โอเคไหมโอเคไหมแปลว่าคือให้เรากดลิงก์ตรงนี้ แล้วกรอก username ตัวนี้ password ตัวนี้ลงไปนะฮะ ระบบก็จะจัดการเปิดระบบ eWallet ให้เรา แล้วก็ให้เรากรอก password ตัวใหม่ลงไปนะครับ ไอ้ username password เนี้ยใช้ครั้งเดียว เมื่อตอนที่จะเปิดบัญชี eWallet นั่นเองนะ ซึ่งผมเปิดไปแล้ว เพราะนั้นไม่ต้องเอาของผมไปกรอกนะฮะ <laughs> ใช้ไม่ได้นะครับ โอเค หลังจากที่เปิดแล้วเนี่ย มันก็จะมีไอ้เจ้า iPayout ตัวนี้ออกมา iPayout ตัวนี้ออกมา เมื่อกดปุ๊บ มันจะเปิดหน้านี้ฮะ เปิดหน้านี้ฮะ ที่หน้านี้เนี่ย เราก็กรอกข้อมูลของเราเลยนะครับ ใน section แรก step ที่ 1 ก็คือข้อมูลส่วนตัวเนาะ ชื่อนามสกุลที่อยู่ตรงนี้ก็ประเทศไทยเนาะ แล้วก็เบอร์โทรมือถือนะครับ วันเกิดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใน section ล่างของส่วนที่ 1 เนี่ย คือมีให้กรอกอะไรนะ company name ซึ่งมีเงื่อนไขว่าเราจะต้องเป็นเจ้าของไม่น้อยกว่า 15% แล้วก็จะต้องใช้เอกสาร Certificate of Registration อะไรเงี้ย ภาษาไทยก็เป็นภพ20น่ะใช่ป่ะ การเปิดบริษัทนะฮะ ซึ่งมันก็ยุ่งยากนะ เราก็ไม่ต้องใช้ optional นี้ก็แล้วกัน เพราะว่ามันไม่กรอกก็ได้นะครับ step ที่ 2 เนี่ย ให้กรอก identification เนาะ ก็คือระบุตัวตนของเราให้ได้อะมันก็จะมีพาสปอร์ต มีบัตรใบขับขี่เนาะ แล้วก็มีบัตรประชาชนนะ ผมเลือกบัตรประชาชน step ที่ 3 ก็คือให้เรายอมรับเงื่อนไขของเขานะครับ หนึ่งในเงื่อนไขที่เราต้องดูคือนี้ฮะ นะฮะ เขาบอกว่า eWallet เนี่ยนะ มีค่าฝากเงินด้วยนะเธอ <laughs> คือสมมุติว่าเราได้ค่าคอมหรือว่าเราเอาเงินไปฝากอะไรเงี้ยด้วยวิธีอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะเขาคิดค่า maintenance fee นะครับ เดือนละ 1 เหรียญนะฮะ ซึ่งเราต้องรู้ว่ามันมีนะฮะ เราต้องกดยอมรับไปนะครับ อันนี้ก็ศึกษาเพิ่มเติมเนาะ แล้วก็ step ที่ 4 คือให้ใส่ transaction pin นะครับ เป็นรหัสตัวเลขอะไรเงี้ยนะ ที่เอาไว้ confirm เวลาทำธุรกรรมนะครับ แล้วก็ใน step ที่ 4 เนี่ยให้เรากรอกข้อมูลคำถาม 3 อันน่ะ ซึ่งคำถามนี้เปลี่ยนได้นะเปลี่ยนได้ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้นะครับคำถาม 3 อันนี้มีประโยชน์คือเพื่อช่วยให้เราอ่ะไม่ลืม password เพราะว่าระบบ eWallet คืออะไร คือเรื่องของเงินนะ ไม่ใช่แค่อีเมลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าลืม password มันก็จะกู้ไม่ได้ง่ายใช่ป่ะ ก็ต้องมาตอบคำถามก่อน step แรกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมไปกรอกพวกนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพาไปดูหน้าถัดไปนะ กด continue เนี้ย continue อยู่ไหน อยู่นี่ อยู่เนี่ย แล้วจะพาไปหน้าถัดไปนะครับ อันนี้นะ หลังจากที่ผมกด next แล้วนะครับ เขาก็จะพามาให้หน้า member login ก็คือไอตอนที่เรา activate อะแล้วเรากดสมัครได้ username แล้วก็ password ที่เราตั้งใหม่ถูกไหมจุดเนี้ยเราก็กด login เข้าไปนะครับ ของผมเมื่อกี้มันเกิด error นะ หลังจากที่ผมกด next ปุ๊บเนี่ย มันเรียกให้ผมไป login แล้วพอผม login แล้วมันให้ผมกลับไปกรอกใหม่อีกรอบนึง ก็แต่ตอนนี้ผมกลับไปกรอกใหม่อีกรอบนึงเสร็จแล้วนะ แล้วมันก็จะมาที่หน้ารีวิวแล้ว มันจะบอกว่า eWallet setup เนี่ยนะครับแล้วก็ให้เราเช็คอีกทีนึงนะ ว่าข้อมูลที่เรากรอกเข้าไปถูกต้องหรือเปล่า มันจะมีข้อมูล account info แล้วก็ identification นะครับสองข้อมูลนี้เนาะ เพราะนั้นเดี๋ยวผมจะขอไปเช็คข้อมูลต่อนะครับ เอาล่ะหลังจากผมเช็คข้อมูลแล้วก็ผมกด next มาแล้วนะครับ เขาก็จะให้เราเนี่ย บอกว่าเขาก็จะบอกว่าอ๋อขอบคุณที่ activate เรียบร้อยแล้ว แปลว่าที่ทำไปทั้งหมดเมื่อกี้คือการอยู่ในส่วนหนึ่งของการ activating อะนะครับ แล้วก็มีเอกสารตามนี้เนาะ ให้เราส่งก็คือ to gain full access เนี่ย เราจะต้องส่งอะไรฮะ government ID ซึ่งของผมใช้ government issue ID นะครับ เดี๋ยวผมต้องส่งตัวนี้ไป นะ แล้วก็ ข้อมูลตรงกันนะครับ แล้วก็ ID ต้องยังไม่หมดอายุเนาะ แล้วก็กรอกแบบฟอร์มนะครับ W8 BEN เนี่ยกรอกฟอร์มตัวนี้นะฮะ แล้วก็ please choose any of following นะส่ง เอกสารเพิ่มเติมนะฮะไปที่ Healy ตัวนี้ นะครับ เพราะนั้นในหน้านี้จริงๆ แล้วในหน้านี้มันส่งได้เลยนะ ก็คือ drag and drop ข้อมูลได้เลย แล้วก็ ข้อมูลด้านหลังด้วยเหรอเออโอเคอ่ะด้านหลัง คือเอาด้านหน้าแล้วเอาด้านหลังนะครับ แล้วก็ ฟอร์มนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมไปทำก่อน คือเว็บนี้ระหว่างทำมันมีรวนด้วยนะครับ อันนี้คือผมอัปโหลดแล้วมันก็เด้งหลุดนะ เมื่อกี้ผมต้องเข้ามาอีกรอบหนึ่งแล้วก็อัปโหลดได้อ่ะค่อยๆทำไปนะฮะ ก็เดี๋ยวจะมากรอกแบบฟอร์ม W8BEN เนี่ย มันคือ Certificate of Foreign Status of Beneficial Owner of United States Tax นะครับ without and Reporting Individual มันน่าจะเป็นแบบฟอร์มเกี่ยวกับเรื่องของภาษีเนาะ ว่าเรามีรายได้จาก US แล้วก็ จะต้องหักภาษีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวต้องค่อยๆอ่านข้อมูลเนาะแล้วก็กรอกไปนะครับอ่ะทำไป จริงๆดูแล้วแบบฟอร์มนี้มันกรอกอะไรไม่ได้นะฮะ ก็คือมันอัตโนมัติมาจากระบบอยู่แล้ว แล้วก็เขาบอกว่าให้เราเพียงแค่พิมพ์ชื่อ เราเนี่ยให้มันตรงกับโปรไฟล์ในช่องสีเหลือง ซึ่งก็คือตรงนี้นะครับผมพิมพ์ชื่อไปแล้วผมกด submit เลย ไอ้ระบบนี้บอกว่าด้านหลังบัตรประชาชนเนี่ยไม่ต้องกรอกก็ได้นะ แต่ว่าพอผมไม่กรอกมันก็ไม่ยอมนะครับ <laughs> มันก็ไม่ยอม ผมก็เลยเอาด้านหน้า submit ไปเป็นด้านหลังให้นะฮะ ก็เดี๋ยวเขาคงจะ process ต่อไปละเนี่ย File name successful following 3-4 business day to process your document คือต้องอัปโหลดไฟล์ทุกอันทั้งหมดถึงจะขึ้นไอ้นี่ออกมาว่าจะ process นะครับใน 3-4 วันนะฮะ ก็ระบบก็แปลกๆนิดหน่อยนะ แปลกๆนิดหน่อย คืออันเนี้ยทีแรกมันบอกว่าด้านหลังเนี่ย ถ้าชื่อ แล้วก็ ข้อมูลต่างๆเนี่ยมันอยู่ด้านหลังอ่ะ เขาให้เราอัปโหลดด้านหลังด้วย แต่ว่าบัตรประชาชนของไทยเราอ่ะ ด้านหลังมันมีแต่ตัวเลขเลเซอร์ใช่เปล่า ซึ่งเลขเลเซอร์อันนั้นก็ไม่ควรจะต้องบอกใครใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นback digit ของเลขที่บัตรประชาชน เอาไว้ไปทำพวกแบบ eWallet นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย นะฮะ เพราะนั้นเราก็จะไม่อัพให้เขานะครับ เราก็อัพไปด้านหน้าซ้ำอีกทีนึง <laughs> ไปด้านหลังนะ อันนี้เทคนิคผมนะ แล้วมันถึงจะยอม process ให้นี่ เนี่ยถึงจะยอม process ให้ใน 3-4 วัน เพราะนั้นขั้นตอนต่อไปก็คงต้องรอแล้วครับ ต้องรอแล้วเดี๋ยวลองเช็คอีเมลดูว่า สำเร็จหรือยังหรืออะไร แล้วหลังจาก 3-4 วันคิดว่าจะเข้ามาใน eWallet ได้แล้ว ก็คงจะฝากเงินถอนเงินอะไรได้ตามปกตินะครับ เพราะนั้นขั้นตอนก็ ซับซ้อนพอสมควรนะ <laughs> ซับซ้อนพอสมควรสไตล์แบบคนคิดเยอะนะฮะ แบบเหมือนคนเก่งเลขอะไรเงี้ยนะ โอเคครับ ก็ วันนี้ก็พามาทำประมาณนี้ละครับ ไปละครับ